วันนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่เชื่อเถอะว่าของขวัญและความสำเร็จอันล้ำค่า รอคอยคุณอยู่ในวันข้างหน้าแน่นอนค่ะ อาจเป็นที่ดวงชะตา อาจเป็นฟ้ากำหนดมา ให้เราต้องสู้และฝ่าฟัน แต่เมื่อเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะชนะมัน จากนั้นทุกๆวันจะสดใส ดวงชะตาจะโชคดี เรื่องดีๆจะมากมาย ชีวิตสุขสบายนับจากนี้ ดวงดีแล้วโชคดีแล้ว ถึงเวลาของเธอแล้ว จากนี้จะมีความสุขแล้ว ผ่านทุกข์มาแล้วถึงที มีความสุข บ้างแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือตอนนี้รู้สึกเหนื่อยล้ามากเลยใช่ไหม เหนื่อยหน่อยนะช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นไปดังใจบ้างนะหรือบางครั้งบางทีรอคอยความสำเร็จมันไม่สำเร็จสักทีแต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันสิ่งที่คุณปรารถนา นับตั้งแต่เวลาต่อจากนี้ไปมีโอกาสเหลือเกินว่าความสุขความสมหวังความสำเร็จจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณแล้วค่ะนะต้องบอกเลยนะสิ่งที่คุณลงทุนทุ่มทุนลงแรงไปจะไม่สูญเปล่าทำดีย่อมได้ดี ตั้งใจ ย่อมมีของขวัญตอบแทนคุณงามความดีของคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจอย่างแน่นอน อดทนหน่อยนะ ในช่วงเวลานี้หรือช่วงที่ผ่านมาก็แล้วแต่แต่ต้องบอกเลยรางวัลของมันหอมหวานและควรค่าและคู่ควรกับคนที่เป็นนักสู้อย่างคุณอย่างแน่นอน ใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ